แบบทดสอบว่าคุณเป็นโรค OCD หรือเปล่า รูปแรกนะคะ อ่า ดูแล้วเป็นไงคะ อึดอัดไหม ถ้าอึดอัดไม่เป็นนะคะ แต่ถ้าไม่อึดอัด อาจจะเป็นอ่ะดูรูปที่สองกันบ้าง เป็นยังไงบ้างคะ ถ้าคิดว่าคืนนี้นอนไม่หลับแน่ แปลว่าไม่เป็นนะคะ แต่ถ้าคืนนี้นอนหลับ คุณอาจจะเป็นก็ได้ ต่อไปนะคะอ่ารูปนี้ถ้าเกิดรู้สึกหายใจไม่ค่อยออก ไม่ทั่วท้องและรู้สึกว่าต้องไปหาหมอแล้วนะคะ หัวใจจะวาย แปลว่าคุณไม่เป็นค่ะ <laughs> แต่ถ้าเกิดคุณดูแล้วสนุกสนานเฉยๆ แปลว่าคุณอาจจะเป็นโรค OCD นะคะ <laughs> ต่อไปค่ะ <gasps> รูปนี้ยากเลยนะคะ ถ้าเห็นแล้วกินไม่ได้นอนไม่หลับผะอืดผะอม แปลว่าคุณรอดจากการเป็น OCD นะคะ แต่ถ้าเกิดว่าดูแล้ว โมโหอึดอัดอยากจะเอามือเข้าไปกระจับแปลว่าคุณไม่เป็นค่ะ เอ๊ะ อะไรนะ